เฮ็ดงานเฮ็ดงานพี่น้อง ทำความสะอาดเสร็จแล้วแหละ กำลังสิพักกลางวัน ก็เลยมาเลี้ยงอันนี้ก่อน ระหว่างรอต้มมาม่าตอนแรกว่าสิบ่กินมื้อนี้มื้อมื้อนี้มีแผนว่าเลิกงานแล้วสิแวะไปร้านไปร้านไทย เลิกงานแล้วสิแวะไปร้านไทยอยากกินปลาร้าต้มปลาดุกพี่น้อง หรือว่าปลาดุกต้มปลาร้าเขาเอิ้นอิหยังฮึ สิไปหาเบิ่งจะไปหาซื้อปลาดุกจ้ะเอามาต้มปลาแดก แล้วก็จะไปซื้อปลาซื้อน้ำปลาร้าแล้วก็ แล้วก็อิหยังก็อิหยังเบิดฮึอิหยัง น้ำปลาน้ำเบิด เบิดกิน แต่จนกว่าสิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แล้วตอนแลงก็ ก็เลยว่าสิกินต้มมาม่ารองท้องไปก่อนตอนตอนกลางวัน เพราะว่าเดี๋ยวหิวเดี๋ยวโหยพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้คิดว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกคิดว่าเอ่อเลิกงานกลับไปบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วแล้วแล้วก็สิออกมาล้างรถให้พ่อใหญ่ เพราะว่าเพิ่นสิเอารถไปส่งแล้วไปส่งไปส่งขาย รถอันเก่าเรานะรถรถเบนซ์เรานะ เราสิเอารถไปส่งแล้ว ก็เลยว่า มื้อนี้ว่าสิล้างรถให้เลาล้างภายใน ที่จริงเราก็ล้างไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังบ่โอเคส่ำใดน่ะนะ นั่งพักเบรกก่อน พักเบรก พักเบรกมันในห้องนี่ล่ะ ในห้องทำความสะอาดนี่ล่ะขี้คร้าน ขี้คร้านย่างไปไอ้ห้องครัว เขาก็มีห้องครัวสำหรับพักเบรกพนักงานอยู่นั่นล่ะ ของซุมคุณครูคุณอิหยังนั่น แต่ว่าอีนางขี้คร้านไป กินมาม่ายำยำจ้ะ นี่ ห่อหนึ่ง <laughs> กินรองท้องก่อน โอ้ย ห่อหนึ่งก็สำหรับเด็กน้อยกินพี่น้องสำหรับอีนางนี่ต้องกินสามห่อ <laughs> มันบ่พออิ่ม <sighs> มันหน่อยเดียวนึงเด้ กินสองคำก็เบิดแล้วมาม่าน่ะห่อหนึ่งน่ะห่อน้อยน่ะ เออ นะ กินมาม่ากินฮองท้องก่อนพี่น้อง อยากกลับอยู่เด้ อยากกลับไทย อยากกลับบ้านสี่ปีแล้วเด้สี่ห้าปีแล้วเด้ บ่ได้กลับ อยากกลับไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านแซ่บๆพี่น้อง อืม กล่องมันมั่วๆแหม อืม ยำยำ ยำยำนี่ดังไกลเด้ยำยำนี่ มีขายทุกซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เมืองนอกนะ อยู่ประเทศนอร์เวย์ ยำยำของไทยด้วยนะนี่ภาษาไทยเห็นปะ ยำยำ อันนี้รสหยัง ในรูปก็บ่เห็นมีนงมีเนื้อมีหยัง กินรองท้องตอนกลางวัน ตอนกลางวัน เมื่อวานอาบน้ำสระผม มื้อนี้ก็เลยบ่อยากมัดผม มาเด้อพี่น้องมากินมาม่ากันอีนาง กินง่ายๆตอนกลางวัน สิบเอ็ดโมง กินรองท้องก่อนเดี๋ยวไม่มีแรง อันสิแจ้งข่าวอีนางสิพาไปพี่น้องไปเที่ยวเด้อ อาทิตย์หน้า สิพาไปเที่ยวเดนมาร์กพู้นเด้ ไปเรือสำราญ ไปตั๋วฟรี ขึ้นเรือสำราญใหญ่ๆ ไปสามมื้อ เป็นหยังคือได้ตั๋วฟรีเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟัง คลิปหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อีนางไปเรือ ไปเรือสำราญนี่รอบรอบนี้รอบรอบที่สี่ ไปฟรีทุกรอบ <laughs> บ่ได้เสียตังค่าตั๋วจักรอบ แล้วเรือเราเรือเรือสำราญเนี่ย พอซื้อตั๋วปุ๊บเขาจะมีห้องนอนให้เลย ฟรีห้องนอน หมายถึงว่า ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋ว ก็เท่ากับว่าเราซื้อเราซื้อที่ห้องนอนนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าห้องนอนมันบ่ได้ห้องนอนใหญ่เดะห้องนอนน้อยๆห้องน้อยๆพี่น้อง นอนได้สี่คน เป็นเตียงขนาดสามฟุต สามฟุต สองชั้น สองสองชั้นสองฝั่งเป็นสี่เตียง นอนนอนได้สี่คน มีห้องน้ำน้อยๆในตัว แล้วก็โซฟานั่งนั่งเล่น มีทีวีนำแค่นั้น เป็นห้องแบบ เป็นห้องโซนด้านในบ่มีหน้าต่างบ่สามารถที่จะมองเห็นข้างนอกได้ อันนั้นก็คือห้องฟรีห้องฟรีสำหรับคนที่ซื้อตั๋วเข้าไป แล้วก็จะได้ห้องนอนเลย เพราะว่าเรือเรือข้ามฟากมันก็ไปอันข้ามไปประเทศนั้นประเทศนี้เนาะ จั่งซี้นะ ส่วนตั๋วฟรีที่นางได้มาพอได้ตั๋วฟรีมาก็ได้ห้องนอนคือกันพี่น้องคะเพราะว่ามันจะมาควบคู่กันทั้งตั๋วทั้งทั้งห้องนอน อืม แต่ถามว่าห้องนอนห้องใหญ่มีบ่แบบมีเป็นห้องสูทห้องอิหยังบ่มี แต่ว่าต้องจ่ายจ่ายเงินเพิ่ม ครั้งที่แล้วครั้งล่าสุดที่แล้วเมื่อสองสามปีที่แล้ว หรือเปล่าบ่แม่นเมื่ออันสี่ห้าปีที่แล้วเพราะว่าอีนางมานอร์เวย์รอบนี้นี่สี่ปีแล้วอีนางอีนางยังบ่ทันได้ไปเรือสำราญเลย แต่ว่าอีนางเคยไปก่อนหน้านี้ตอนมาวีซ่าท่องเที่ยวกับพ่อใหญ่สามเที่ยเที่ยเที่ยละสามรอบ เอ้ยสามเที่ยเที่ยละสามเดือนตอนมาวีซ่าอ่าท่องท่องเที่ยวอะนะพ่อใหญ่เพิ่นก็พาไปเที่ยวเรือสำราญอยู่สามครั้ง อ่าซื้อซื้อห้องเพิ่มมันก็จะมีหลายมันจะมีหลายหลายราคาห้องเพิ่มก็คือห้องห้องชุด เป็นที่นอนห้าฟุตหกฟุตจั่งซี้นะพี่น้อง มีโซฟา มีตู้เย็นน้อย มีมีมีอ่า มีเครื่องดื่มให้ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำจั่งซี้นะพี่น้อง อืม แล้วก็มีหน้าต่างที่สามารถมองเห็นทะเลสวยมาก จั่งซี้แหละพี่น้อง อันนั้นก็จ่ายเพิ่มประมาณ อ่า มันมีหลายห้องแล้วก็มีหลายราคาพร้อมก็จะมีตั้งแต่หนึ่งพันโครนขึ้นไป อืม แต่ว่าไปรอบนี้อีนางบ่จ่าย อีนางกับพ่อใหญ่บ่จ่าย เพราะว่าได้ตั๋วฟรีเนาะได้ห้องนอนฟรีพร้อม ถามว่าแล้วไปได้จ่ายค่าหยังแหน่ได้ได้จ่ายค่าอาหารค่ำเป็นบุฟเฟ่ต์บนเรือเฮาสิบ่จ่ายก็ได้บ่จ่ายก็คือบ่ได้เข้าไปกินก็คือเอาของ เอาก็เอาแนวกินของเฮาไปเองก็ได้ ถ้าเกิดแบบว่าอยากประหยัดเงินน่ะนะ แต่ว่าอันนี้อีนางกับพ่อใหญ่ก็นานๆที่ไปเที่ยวนำกันเนาะพี่น้องอีนางเฮ็ดงานตลอดบ่ได้ไปเที่ยวไหนกับพ่อใหญ่เลยนอก นอกจากไปกูนแคมปิ้งไปทำความสะอาดแค่นั้น นั่นแหละไปเที่ยวของอีนาง ก็เลยคิดว่า เออเฮาก็ซื้ออาหารค่ำกันเถาะซื้อสอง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 มื้อซื้อตอนขึ้นเรือไปขึ้นขึ้นเรือไปแม่นบ่สมสมมุติสมมุติขึ้นเรือวันจันทร์ สมมุติขึ้นเรือวันจันทร์ตอนบ่ายโมงเรือไปขึ้นเรือตอนบ่ายโมงปุ๊บมันก็จะมีอาหารค่ำวันนั้นเลย อาหารค่ำของวันจันทร์อีนางกับพ่อใหญ่ก็สิได้ไปกิน ไปกินอาหารค่ำเป็นบุฟเฟ่ต์เยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีเครื่องดุงเครื่องดื่มอีหยังให้อันนั้นเราเฮาจ่ายเฮาเฮาจ่ายเองต่างหาก ไปกินอาหารค่ำพอคืนวันจันทร์แล้วก็นอน นอนตื่นเช้ามาคืนวันอังคาร เอ้ยเช้าวันอังคารตอนแปดโมงเรือจะไปถึงเดนมาร์กตอนแปดโมงเช้าวันอังคารอีนางกับพ่อใหญ่ก็สิขับรถออกเพราะว่าสิเอารถขึ้นไปนำขึ้นไปถึงเรือนำเพราะว่าสิขับรถเที่ยวในในเดนมาร์กอะนะ ตอนไปไปถึงเดนมาร์กตอนแปดโมงวันของวันอังคารแปดโมงเช้าของวันอังคารก็ขับขับรถออกไป เขามีระยะเวลากำหนดให้สิบสองชั่วโมง สามารถเที่ยวได้ในเดนมาร์กสิบสองชั่วโมง พอครบสิบสองชั่วโมงแล้วจะต้องกลับกลับมาขึ้นเรือ กลับมาขึ้นเรือสำราญให้ทันทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนี่แหละสิบสองชั่วโมง อีนางกับพ่อใหญ่ก็สิขับรถไปในเดนมาร์กขับไปเที่ยวขับไปซื้อของ พวกเนื้อพวกหมูพวกของกินน่ะ ของของกินเครื่องดงเครื่องดื่มอยู่เดนมาร์กมันสิถูกกว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์เดะ อ่ะอีหลีประเทศนอร์เวย์นี่มันเป็นเป็นเพื่อนบ้านของประเทศสวีเดนแล้วก็ประเทศเดนมาร์ก แต่ว่าของอ่ะของของประเทศเดนมาร์กกับของของประเทศสวีเดนสิถูกกว่าประเทศนอร์เวย์ของนอร์เวย์แพง แพงอีหลีอืม อีนางกับพ่อใหญ่ไปเดนมาร์กกันยามไหนก็จะไปซื้อของกันกลับมา กลับมาแช่ช่องฟรีซไว้พี่น้องอืมประหยัด ไปเที่ยวนำไปซื้อของกลับมากินนำจั่งซี้นะอืม นั่นแหละ พอขับไปเที่ยวในเดนมาร์ก วันอังคารแม่นบ่ก็จนถึงทุ่มหนึ่งก็ต้องกลับมาขึ้นเรือ พอกลับมาขึ้นเรือปุ๊บเรือออก ก็ไปกินข้าวแลงข้าวแลงข้าวแลงของวันอังคาร มื้อค่ำของวันอังคาร อีกมื้อหนึ่งก็คืออีนางอีนางกับพ่อใหญ่ซื้อ ซื้ออ่าบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำสองสองวัน ก็จะเป็นคืนวันคืนวันจันทร์กับคืนวันอังคารพอพอกินข้าวกินอิหยังเสร็จคืนคืนคืนวันอังคารก็ไปนอน นอนแล้วก็เรือก็จะกลับ กลับมาถึงท่านอร์เวย์ กลับมาถึงท่านอร์เวย์วันวันพุธประมาณบ่าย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 สองนี่แหละอืม ประมาณนั้นเนาะค่ะ ก็สามมื้อสองคืนนั่นแหละพี่น้อง ได้จ่ายเงินค่าอาหารค่ำสองวัน แล้วก็ได้จ่ายเงินค่าค่ารถ ค่ารถ ค่ารถเก๋งเฮาที่ว่าเฮาเอาขึ้นเรือไปนำนั่นน่ะ อันนั้น อันนั้นก็ต้องจ่ายอืมจ่ายอยู่ประมาณรวมรวมรวมแล้วประมาณสองพันโครนพี่น้อง ประมาณนั้น ถูกบ่ขึ้นเรือสำราญ มันสิมีเป็นบางช่วง บางช่วงฟรี บางช่วงถูก บางช่วงแพง ยิ่งช่วงซัมเมอร์นี่บ่ บ่ต้องถามหาตั๋วฟรีหรือตั๋วถูกแพง เพราะว่ามันเป็นหน้าท่องเที่ยว ตั๋วฟรี ตั๋วฟรี ตั๋วถูกนี่จะมีช่วงช่วงหน้าหนาว โอ้อิ่ม กินเท่านี้แหละพี่น้องรองท้องเนาะค่ะก็มาพูดคุย ทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าดีน่าสิ กลับไปเฮ็ดคลิปอันนึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้คิดคิดเมนูเอาไว้นะตอนนี้นะคิดเมนูไว้ นึ่งข้าวเหนียว ปลาร้าต้มปลาดุก แล้วก็ตอนปลาแดกตอนปลาแดกที่ว่าแม่เอามาจากบ้านให้เอามาจากเมืองไทยน่ะนะก็ยังยังเหลืออยู่อีนะสิเอาปลาแดกมาทอดซอยหอมซอยพริกสดใส่บีบบักนาวพี่น้องเฮ้ย หรือว่าสิกินข้าวเจ้าดีวะ <laughs> เนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเฮ็ดแนวกินกันอยู่บ้านแซ่บๆพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า